น้ำมันก็ ไม่พออีก
พอไหม
ได้แต่คันนี้เอง
ไหน
นี่ได้แต่คันนี้เลย
หมดแล้วบ่
หมดแล้ว คันใหญ่ไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้วบ่ หัว
พี่ไม่ได้ซื้อมาเหรอ ก็ต้องเอาลงหนอกลูกก็ต้องเอาลงหนอก
หนูจะถ่ายรถ
ไม่ได้ซื้อมาแล้ว
ปิดไปหลานนั่นนะ
เอาแล้วนี่ทำไมมาแบบนี้เนี่ย
ไหน
โอ้
พี่ใส่นี้ใส่ของแคท
เนี่ย นี่ไง
มันใหญ่กว่าเออ
เข้าสลักเข้ากันไหมนี่
เขาวัดดูแล้ว
ไหนปลกไหม
เสียบดูอะ
อายะ ไปยุ่นมาจากไหน
มาจากเบียม
มาจากบุรีรัมย์
เจ้าจากเยี่ยมเหรอ
ได้ไหม ได้
หนูหนูหนูชื่อเพื่อนมา
เออชื่อเพื่อนมา
เพื่อนหนูไม่เคย ชอบแบบไทย
ตีเขาเลย ไปดูน้ำมันน้ำมันตัวเดินในนั่นดำไหม
ไหน
นั่นน่ะ
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเหม็น
ฮะ
ไอ้เนี่ยเหม็น
ดำเลยวะ
น้ำข้างหนึ่ง
บอแต่ยังมีน้ำมันอยู่ใช่ไหม
มีน้ำมันอยู่แต่มันเหม็น น่ไอ้สีแดงอะเหม็น ตาหลบด้วยแต่
สีแดงฝั่งไหน
ฝั่งนี้แหละ
นี่
ครับ
เพราะฝั่งนี้ยังเป็นสีแดง ฝั่งนู้นล่ะ
ฝั่งนู้นสีเหลือง
ฝั่งนู้นเรือน้อยกว่าป่ะ ใช่ไหม
ฝั่งนู้นไอ้ไหนสีเหลืองนะแต่มันแต่น้ำมันมันใสกว่าเด้
บ่
ไอ้นี่มันดำอ่ะ อ่ะ
โอ้น้ำมันยังใสอยู่เลยนี่ อันนี้ดำเลย แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะเนี่ยน้ำมันอ่ะ น้ำมันยังใช้ได้เลย ยังใช้ได้อยู่ ใช้ได้ทั้งสองแหละ ลาถอยถอย ถอย
อ๋อ
โอเค
อะไร อีกไหม
โอ้
ไปดูน้ำมันตัวเดินเจ้าส้มลายหน่อย อู้ ดำปีเลยพี่น้องเอ้ย ดู เดินบ่อยครับคันนี้ เฮ้ย เฮ้ยยังไม่ดำเท่าไหร่นะ เฮ้ยดีของเขาจริงๆเลยอ่ะ ใช้ของเทรนดีมากเลยครับเนี่ย ยังใช้ได้เลย ขนาดนี้ยังยังถือว่าไม่ดำ ผมใช้ของเทรนครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ของเทรนดีมากเลยถ้าของ ยี่ห้ออื่นจะดำแล้วนะป่านเนี้ย โอ้ยยังใสอยู่เลยไหม ป้าโถ นี่ อุ้ย ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่ายังใสขนาดนี้อ่ะเจ้าส้มลายเดินบ่อยมากเลยอ่ะ โอ้ จัดเลยครับ นี่ ไม่น่าเชื่อว่ามันยังใสอยู่เลยอ่ะ เนี่ย
ใส่ข้างเดียว
ใช่ไหม
ข้างนี้ดำสิ
เออ แล้วก็ยังถือว่าใสนะน่ะ ปกติดำปีเลยแหละ ถ้ารถตัวเดินไม่ค่อยดีอ่ะ เออเข้าแล้ว สุดเลยบ่ สุดเลยไหม นายเล็งดูแนวโซ่ก่อน บอยไหน โอ้ตีสุดเลย สุดเลย ตีชนเลย
เข้าแล้วพี่
ชนเลย ชนเลย เออ นั่นแหละชนอีกนิดหน่อยไปไหมอีกหน่อยไหม
สุดแล้ว
สุดแล้วบ่
ครับ
โดนพอดีไหมน้อเนี่ยวะ
มันอยู่ในครู่เลย ยาว พูดไหนพูดมาเลย
อุ้ย
ว้า
นอนขา
เหมือนจะไม่ตรงเท่าไหร่วะ บอย <laughs> เนี่ย เหมือนจะเบี่ยงนิดหน่อยนั่นเนี่ย เองมาเล็งดูอะ เองว่าเหมือนพี่ไหม
ดูในช่วงนี้ก็รู้แล้วนี่
ฮะ
โซ่เนี่ย
นอ
ไม่อยู่กลางที่ไหนนี่
เออ
เรียงออกมานี่ดิ
นี่แหละเฮียแกบอกว่าขายมาหลายตัวแล้ว แต่ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นร่องเนาะ
ครับ และน้ำมัน
คุณ แต่ว่าอย่าว่าเน็ตนะพ่อ
บล็อกไงนี่
ได้ เอ้ย
ถูกแล้วนั่นแหละ ใส่ซีนก่อน
โอ้
ใส่ใหม่เลยนี่ก็ใหม่นี่
เป็นของไม่เลย
นี่
<laughs> เอา
โอ้เส้นนี่ก็ไม่อีก
ว่าใหม่
อันนั้นเป็นร้อยวะ
เป็นสนิม ตัวนี้อันไหนน่าอยู่ข้างหลังพี่
มีสองอันนี่แหละ
เนี่ย
อันไงอยู่ข้างในอันนอก
หัว อันนี้อันนี้ นี่น่าจะใส่อย่างงี้เนาะ เนาะ ใช่แล้ว N O K ต้องเอาจารบีมาทาหน่อย
ไป ไปไม่ได้หรอกว่าชน
โอ้
วัวชนโอ้
อันนี้เขาเรียกว่าลูกสูบเลยเด้
ได้แล้ว นี่นะ
ตัวเนี้ยใช่
ไม่ต้องฉีดแล้ว
รถชน นี่บูทโซ่ ยังใช้ได้อยู่ปีนี้แหละใช้ได้อยู่ โอ้คันนี้เดินบ่อยมากเลยเมื่อกี้
โคลงวะแม่โคใครอยู่หลังรถวะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
พาไปซื้อแมคโครไม่เอาสักคันเลย
รถเก๋ง
เยอะเกินไม่รู้จะเอาคันไหน ไม่เอาสักคันเลยอ่ะ
หลังรถไงแม่โคน่ะ ไปดูว่ะ
อ๋อนั่นของเขา
ของใคร
อู้ยาวเถอะ
ฮะ
ชนนี่นี่
ไม่ชน
ไม่เกี่ยวมันยาวเถอะ
นี่อะไรของมันก็ยาวไหนของมันอยู่ไหน
คน
ของเดิมนะ
ชื่อแม่พบกันใหม่
มึงซื้อรถแมคโครคันใหม่มาอีกแล้วเหรอ
ยังไม่ใช่ของเขาป่ะ
ไม่ใช่
โอ้
กรุงเทพ
โอ้เป็นเทพมาเลยนะ นี่หัวแต่มันนี่
เลี่ยมเลย ดีแล้วเขาไม่ดันกลบอ่ะ ดีแต่มันเหลือบเห็นก่อน รถไถอ่ะ เดี๋ยวแกะใส่เลย
ทานนะ
เนี่ยตัวเนี้ยมันจะใส่แนวไหนเนี่ย
อันนั้นมันเป็นเบนเลยพี่เบนใหญ่เลยใส่ได้เพราะนี่รูใหญ่เลย
ฮะ ได้
ใส่ท่านี้ไหม
อันนี้ท่านี้แหละ
อืม
ผมว่าท่านี้แหละเนาะ
นี่
ท่านี้แหละมันกันจระบีอ่ะ ที่ต้องใส่ดีๆต้องมีสูตรใส่
เบอร์ยี่สิบเอ็ด
เออเห็นช่างเขาบีบนั่นแหละ บีบเป็นเลยเป็ดอ่ะ เออนั่นแหละนั่นแหละ เห็นเขาบีบนั่นแหละ
มือดุดจระบี ตัวคอย
อีผมว่ายัดไปโหลด
อืม
ยัดไปเลย ยัดกดไว้ข้างล่างไปเลย กดให้มันเข้าเออนั่นแหละ ไล่ไปเรื่อย
เย้
เออนั่นแหละ
นี่มันไปฝั่งไหนนี่
ระวังขาดด้วยพี่
ใช่มันเกลียวคนละเกลียววะนี่พี่
อืม คนละเคี้ยวจากไหน ของไม่
เอ้าไม่ไปวะ
นั่นดันแล้วให้มันเข้าก่อน
เข้าหรอบ่
ยัง ละ
โอ้ย ไหนวะ
ไปใช้บ้านนามานี่แหละเมื่อกี้นี่ ไม่สบายบ่อาจารย์โอ
อืม
บนไม่สบาย
ยาวไหม
ยาวกว่าใช่ไหมเนาะ
ไม่ใช่เท่ากันนี่
เท่ากันแล้วเท่ากันแล้วบอ
ทำไมมันเข้าไปไม่สุดวะ
ได้
แต่มันสุดแล้วนั่นอยู่เนี่ย
สุดก็ไม่เป็นไร แค่ชนสุดแหละมันไม่ต้องชนตัวนี้หรอก
อ๋อ
ไม่ใส่ที่หลังหรือเปล่า
ใส่ที่หลังก็ได้
ฮะ
ใส่นี่ก่อนนะ
ทีหลังเราค่อยหาหันอันนี้หานะ
อืม
นี่ใส่ไปเลย
เสียบไปเลย
ปกติมันก็ใส่ไปเลยแล้วมันจะใส่ง่ายเนาะ
เออ
จะไปขันยังไงอ่ะ
ใส่ไปเลย เอาใส่ก็ใส่ไปหลด
ตอนขันขันยากเองอยู่ข้างในอ่ะ
บล็อกแล้วบล็อก
คราวนี้น่าจะอยู่ครับ แต่แคเรียนี่แหละเบี้ยวแน่นอนนี่ สู้นี่ เอ๊ะเฮียก็ว่าตรงตรงตรง
ไอ้ลมวะมีลมเหมือนไหม
อะไรออก มีไหม
มีลมอยู่ฟึด
นั่น ออกตรงไหน ออกตรงไหนฮะ
เอานี่แล้ว หัวนี่ ให้มานี่
อืม
ใช่ไหม
อืมหัวนี่แหละ
ออกหัวไหน ไม่ได้ตัวนี้บ่อันนี้ก็เบอร์สิบ
อ๋อหัวนี่ยังไม่ได้ขันแน่น
อืมเบอร์สิบไปบอลเจเดินมาคันนี้
หมุนดูมันอยู่ท่าไหน กลับก่อน
ไหนพอที่พูดจริงแล้วหนุน
ถามหมอนทำไมลูกบอกว่าพ่อไม่รัก
ไหน
ทำไมพ่อถึงไม่รัก
เออเดี๋ยว
ท่านี้แหละ
ไหนบอกอันนี้กลับไปอย่างนี้ดิ
ไหน
อันนี้พลิกไปอย่างนี้ดิหมุนไปด้านนู้น
มันไม่อยู่นี่อ่ะ
อยู่ข้างล่างนู้นเออเอาหมุนนี่ก่อน หมุนนี่ก่อนอันที่ว่าจะบีก่อน
โอ้โห เจเล็กๆก็ไม่มีเนาะ
มีหรอก
เบอร์สิบใช้เจเลื่อนอันนี้เลยเดี๋ยวขาดเด้อ อ๋ออ๋อ
อืม ยังไม่ทันรันตกโผล่เลย
เสียงอะไร เฮ้ยโน่
พลิกเลยเหรอ
อะไร
สอลองก่อน ลองดันเข้าไปสุดเลย
อืม
ร้อนนะ อืม โอ้โห ชิบหาย
ยกอันนั้นมานี่ก่อนมา
ปีนเลยพี่
เดี๋ยวเอานี่ขึ้นแล้วก็ยก
ไม่พี่ปีน
อี
เออนั่นแหละถูกแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวยกขึ้นก่อน
หัว
จะเสียนเอ็นเนี่ย
โอ้เอาเอา
เออ
เออเออ
น็อตมาขันก่อนบอย
เออมาคานตอนนี้เข้าอีกนี่ มันขึ้นรวมรวมมา
เอาบอย
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
อย่าเลื่อนไปเลยเนี่ย
แกเริ่มที่เลย มีตัวคือยักษ์ตัวหรอก
หักแล้วหรืออ๋อมันหักตั้งนานแล้ว